สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกๆคนที่เข้ารับชมคลิปนะครับ มาพามาเช็คอินตลาดไทนะครับ นี่จะเป็น อี พี สี่นะครับ มาโซน ปลาทูครับ ขายปลาทู โซนนี้จะขายปลาทูนะครับ อืม
เอาสิแพ้หรอพี่
ไปไปยังดีกว่า แล้วอะไรซื้ออะไรอ่ะ แล้ว อืม อืม เอาไปเอาไปเก็บไว้ในรถก่อน
เอายี่สิบห้าบาทนะ
โซนนี้จะขายปลาทูล้วนๆเลยนะครับพี่น้องนี่ดู
นี่การห้าสิบให้สี่สิบได้
อืม สี่สิบ
นี่จัมโบ้ป่ะจ๊ะ ห้าสิบได้จ้า
สี่สี่สี่
ที่สี่สิบบาทจ้าสี่สิบ ตามไม่จ้าดูก่อนได้จ้า สี่สิบบาทจ้า
ปลาทูสดๆเลยนะครับพี่น้อง รถมารถมารถเข็นมา หลบหลบรถก่อนนะ นี่จะเป็น อี พี สี่นะครับ เช็คอินที่ตลาดไทนะครับ อันนี้ปลาทูขี้แกะ น้องปลาทูล้วนๆเลยนะด้านนี้ ตามป้ายเลย
ปลายังไม่แพ็คนะพี่ค่ะมาเพิ่งมาร้อนอยู่เลย แพ็คไม่ได้ออกน้ำค่ะ จับเบาๆนะคะหนังตลอดอันนี้สี่สิบบาทพี่ให้สี่สิบบาท
นี่จะขายน้ำจิ้ม
นี่แค่หมู
อืม
ใช่แฮมไก่
อืม ตัวใหญ่มาก
ยี่สิบบาท ลดได้ร้อยยี่สิบนี่ห้าสิบบาท
ตัวใหญ่มากเลยนะ เราไม่ได้ซื้อเรามาถ่ายคลิปอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้มาซื้อ
นี่ห้าสิบบาทพี่ ยามีตอนนี้ไม่ได้หรอไม่ได้หรอ พี่ ให้ถูก
อืม ลานจอดรถนะครับพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะครับพี่น้องสวัสดีครับ